สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคิวรถอุบลราชธานีแล้วนะคะ ตอนขึ้นรถ 11 โมง 40 กว่านาทีเนาะ ปกติ 11 โมงครึ่ง เพิ่นว่า 11 โมงครึ่งออก ก็ 11 โมง เพื่อขึ้นเพื่อหยังก็ 11 โมง 40 นาทีนะคะ ก็มาฮอดพี้ก็พอดี 11 โมง 40 พอดี 14 นาฬิกา 40 นาทีพี่น้อง ตอนนี้ก็ 40 กว่านาทีแล้วเนาะ ก็ประมาณ 11 12 1 2 ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้คุณอาวกำลังไปหาซื้อตั๋วอยู่นะคะ ซื้อตั๋วหรือว่าซื้อปี้นั่นแหละเนาะ เอาหมีมาแล้ว ซื้อปี้เสร็จแล้วจะได้ไปหากินข้าว กันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ
คิวรถก็ออก 4 โมง 5 โมง 4 โมงกว่า
ต้องนั่งรอ
ใกล้ 3 โมง มันบ่มีหลายสาย
คิวรถก็บ่มีหลายสาย มันมีใช้เฉพาะ
ในจังหวัดนะ
อันนี้ก็สิเป็นอุบลอำนาจเจริญนะคะ อันนี้ก็อุบลพัทยา อุบลภูเก็ตนะคะ กว่าจะได้นั่งรถก็ไม่รู้ว่าประมาณกี่โมงนะ กว่าจะได้ขึ้นรถ ถ้าเราซื้อตั๋วทันเนาะ
แต่เก่าคนบ่ได้หลายปานนี้เด้ มีคนหลาย
วันหยุดหรือเปล่าคุณอาว วันนี้วันอาทิตย์ด้วย จักบ่อนคิวรถสุรินทร์อยู่ไส มาแล้ว ไงบ้างคะ
ตอนเที่ยงกินข้าวแต่ 3 โมงกว่า กินข้าวฮ้านเก่า กินฮ้านเก่าเนาะ
จะไปหากินข้าวก่อนค่ะ จะไปหากินข้าวกันนะ
กินข้าว ข้าวเที่ยง
หิวข้าวแล้ว ข้าวเที่ยงบ่าย 2 ค่ะ ข้าวเช้าก็ 6 โมง ข้าวเที่ยงบ่าย 2 นะคะ ร้านไหนดีเนาะ อันนี้คือโปรโมทขายอาหารเหรอคะ
มา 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 มานำกันได้เนาะลูกเนาะ หนูนั่งข้างในเลยจ้ะ จ้า นั่งเซามีแฮงเนาะลูก มาแม่เมื่อย
เนาะ
มีข้าวขาว ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว
สั่งอาหารอยู่ค่ะตอนนี้ ไม่รู้จะกินอะไรบ้างนะคะ เอาบ่หลายดอก สองสามอย่าง ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็นั่งรอพี่น้อง รอรถ ที่จริงก็รถยังบ่ทันได้ออกเนาะ ให้รถออกแล้วก็เตรียมนะครับ ประมาณ 4 โมงถึง 4 โมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วก็มานั่งพักนิดนึง คนก็เริ่มบางเลย ตอนมาใหม่ๆ นะบอก โอ้ย คนหลายหลาย บ่จักสิยืน บ่จักนั่ง เต็มหมดเลย เฮาก็สิไปคิวสุดท้ายว่าซั่น ป๊าด เพื่อสิย่างฮอดไกลเติบ นั่งรถไปสุรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ จะถึงสุรินทร์ก็ไม่รู้ประมาณกี่โมงนะ ประมาณถึง 3 ทุ่มหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไปไหนบ้างค่ะพี่น้อง จักเฮาสิขึ้นคิวรถอยู่ไส มีแต่กรุงเทพฯ อุบลนะ ขึ้นรถกรุงเทพฯ เหรอ ขอนแก่น เชียงใหม่ อุบล กรุงเทพ กรุงเทพแล้วก็กรุงเทพ ป้ายก็อ่านบ่เห็นตัวหนังสือพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลา 15 นาฬิกา 51 นาทีค่ะ ก็เตรียมตัวจะขึ้นรถพี่น้อง จะเป็น รถเที่ยว 4 โมงเย็นนะคะ กะสิ อีกบ่โดนกะออกแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกรุงเทพนะคะ โอ้ย บ่ได้สาบหน้าซ้ำพี่น้อง บ่ได้สาบหน้าซ้ำ สิขึ้นรถก็บ่ได้สาบเพิ่มนะคะ หน้ามันล่ะ นั่งรอวนไปพี่น้อง ขึ้นรถแล้วกะไคแน่ดอก คันได้ขึ้นรถกะ คันบ่ขึ้นรถกะโอ้ย แต่ว่าเราก็ซื้อปี้ซื้อหยังไว้เรียบร้อยแล้ว มีแต่รอรถเท่านั้นเลยค่ะพี่น้อง ต้นต้องสาบเพิ่มไหมคะเนี่ย คุณอาเทนน่ะนั่งข้างหน้าพี่น้อง สาวเอื้อยนั่งข้างหลัง นั่งรอนะคะ มันมีโซนรออยู่สองด้านเนาะ สองข้าง นั่งรอรถโดยสารนะคะ เตรียมตัวเดินทางไปสุรินทร์ค่ะ กะรอเบิ่งตอนขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถจะมาแล้วค่ะพี่น้อง รถมาฮอดแล้วจ้า รถมาแล้ว นั่งรอ ด้านหลังค่ะ กำลังวิ่งมา ค่ะ ก็สิได้ขึ้นรถพี่น้อง ตอนนี้ 16 นาฬิกา 23 นาทีนะคะ นครชัยแอร์ค่ะ ขึ้นรถค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะคะ วันนี้นะคะ ขึ้นรถแล้วค่ะ
นี่รอบเท่าไหร่ รอบที่ 5 ใช่ไหม
อันนี้รอบที่ 5 <laughs> เดินขึ้นรถตั้งแต่บ้านเนาะ มาต่อปากซอง มาต่อขึ้นมุก มาต่อขึ้นด่าน มาต่อขึ้นมุก แล้วก็ต่อจากมุกมาอุบล
จากอุบลไปสุรินทร์
จากอุบลไปสุรินทร์
จากสุรินทร์ไปบ้าน
จากสุรินทร์ไปบ้าน คุณอามันไม่เจ็ดต่อเลยเหรอ พี่น้องเอ้ย ขึ้นรถ ลงรถ ขึ้นรถ ลงรถ แต่เฮาก็ได้พักผ่อนแน่เนาะ ต่อไปก็สิเดินทางนะคะ ต่อ ออกแล้วเหรอ โอ้ย ทำไมเร็วจัง คุณอา มัน 4 โมงครึ่งแล้ว ไม่ออกได้ไง วันนี้กะคุณอาวซื้อตั๋วเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากๆ
นั่งรถฟรีเหรอ
<laughs> นั่งรถฟรีเหรอ ไม่รู้ มันต้องมีค่าสิ
ออกจาก
ขอบคุณคุณอาว คุณอาวทั้งสองนะคะ แล้วก็คุณอาด้วยค่ะ ที่พาหนูไปดูนะคะ ก็ไปกันสิเป็นอะไรพี่น้องเนาะ บ่เคยไปจักเทื่อ
ขอต้อนรับผู้โดยสารสู่ปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตามแผนการเดินรถจะถึงปลายทางประมาณ 10 นาฬิกา 30 นาที
อ้าว ตกลง
พนักงานขับรถคุณณรงค์ คุณพิเชษฐ์ คุณพยัคฆ์ และดิฉัน รัตดาวัน ยินดีรับใช้ค่ะ รถเที่ยวนี้นะคะ จะจอดพักรับประทานอาหารที่นครชัยแอร์บุรีรัมย์ และสถานีขนส่งพิษณุโลก และท่านสามารถเลือกลงได้ที่สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ เขาทราย สากเหล็ก พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เด่นชัย
Oh my god.
ลำปาง ลำพูน ปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ หากมีผู้โดยสารที่ประสงค์จะลงระหว่างทาง
ปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
รถคันนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ท่านด้วยเบาะปรับเอนนอนและที่รองนั่งได้ ไฟอ่านหนังสือและเรียกพนักงานจะอยู่ตรงที่พักแขนของท่าน และห้องสุขภัณฑ์จะอยู่ด้านท้ายรถ หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ท่านสามารถออกจากรถได้สามจุด คือหลังคาสองจุด และด้านหลังเบาะนั่งแถวสุดท้ายหนึ่งจุด ถังดับเพลิงจะมีอยู่สองถัง จะอยู่ด้านหน้าและด้านข้างทางออกฉุกเฉิน กระจกนิรภัยจะมีอยู่สองบาน สังเกตจากสติกเกอร์ที่ติดอยู่กระจก ค้อนสำหรับทุบกระจกนิรภัยจะติดอยู่ด้านข้างผนังค่ะ กฎหมายกำหนดห้ามสูบบุหรี่
กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Go to สุรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันค่ะ มันคือปรับไปคันส่ำนี้เนาะ เพื่อคนอ้วนเนาะ ปกติมันจะรัดกุม เดินทางครั้งแรกไปสุรินทร์เนาะพี่น้อง ก็เคยผ่านได้เทื่อหนึ่ง เคยมาศรีสะเกษอยู่นะ เคยมางาน <laughs> ตอนบวช เคยมางานวันเกิดหลวงพ่อ ที่ศรีสะเกษค่ะ แล้วก็เดินขับรถไปทางบุรีรัมย์
ตอนที่เป็นมหาเทพใช่ไหม
ตอนนั้นเป็นสามเณรอยู่ค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นนางสาวค่ะ
แต่งนางสาว
<laughs> น้องเอ้ย บ่อยากสิว่าสิว่า เราไปเจอกันที่สุรินทร์นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ หลักๆ ก็ขอบคุณคุณอา คุณอาทุกคนนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่คอยให้กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่สุรินทร์นะคะ
อย่าลืมส่ง
คลิปกะสิลงอยู่ คลิปกะสิลงอยู่สุรินทร์พี่น้อง มันบ่มีสัญญาณ อย่าลืมค่ารถหนูด้วยครับ <laughs> ตายละ